สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนครับ พบกับ Take Photo ถ่ายไปเรื่อยอีกแล้วครับ วันนี้เป็นวันพุธที่ เท่าไหร่เนี่ย วันนี้25แล้วนะครับ 25 มกราคม 2565 ขบวนที่จอดอยู่นะฮะน่าจะเป็นรถพิษณุโลกนะครับ ขบวน 201 กรุงเทพพิษณุโลกทำขบวนโดย อัลสตอม 4415 ครับ วันนี้มีตู้แปลกตู้หนึ่งติดไปด้วยนะครับ มีรถนอนชั้นสอง ไม่รู้ว่าเขาให้โดยสารไหมหรือว่าเฉพาะเจ้าหน้าที่ ตู้แรกนะครับบนท 1051 น่าจะเฉพาะเจ้าหน้าที่นะ ขบวนนี้ก็จะออกจากสถานี 10นาฬิกา4นาทีนะครับ แต่ตอนนี้เพิ่งจะ9นาฬิกา56นาที ก็รอเวลาออกเดินทางนะครับ ออกจากตรงนี้ไปแล้วก็จะขึ้น ทางยกระดับนะฮะ อ้าวก็เอาลงเอา4415เมื่อเช้าก็เห็นวิ่งหัวเดี่ยวเข้าไปที่ หัวลำโพงนะครับ
ขบวนที่261ขบวนรถนี้กำลังรับส่งผู้โดยสารอยู่ที่สถานีกลาง
ตั้งแต่วันที่ 19 มกราคม 2566 เป็นต้นมา รถที่วิ่งผ่านชุมทางบางซื่อข้างล่าง ก็น้อยลง ขึ้นไปวิ่งบนสถานีกลางกรุงเทพอภิวัฒน์ 52 ขบวน ข้างล่างก็เลยเงียบเหงาง้อยไปเลยนะฮะ
เที่ยวขึ้นเดินในสายเหนือกรุงเทพปลายทางสถานีพิษณุโลกขบวนที่201ครับ เดินทางรถที่มีตั๋วใช้ในการโดยสารแล้วขึ้นขบวนรถในชานชาลาที่3ขณะนี้ครับ
เสียงประกาศบอก รถจอดอยู่เป็นขบวน 201 กรุงเทพพิษณุโลก
โปรดทราบขบวนรถเข้าขึ้นในชานชาลาที่2ต่อไปนี้เป็นรถ
และในชานชาลาที่2ครับ
ปลายทางสถานีหัวหินขบวนที่261ขบวนรถนี้จะเข้าจอดเทียบในชานชาลาที่2ครับ เดินรถธรรมดากรุงเทพปลายทางสถานีหัวหินขบวนที่ 261 มีตั๋วใช้ในการโดยสารแล้วโปรดนำสิ่งของและสัมภาระของท่าน รอขึ้นขบวนรถในชานชาลาที่ 2 ครับ
ขบวน 261 กรุงเทพหัวหินนะก็จะเข้าชานชาลาที่ 2ช่วงเช้าก็จะมีรถให้ถ่ายน้อยลง ส่วนรถที่จะวิ่งขึ้นข้างบนสถานีกลางกรุงเทพอภิวัตร ก็จะต้องไปปรับเปลี่ยนมุมใหม่นะ ผมต้องไปหามุมใหม่ๆ ออกไปสู่โลกกว้างใหม่ๆ ปรับเปลี่ยนมุมมองหา มุมที่มันจะเห็นรถไฟเต็มๆหรือว่าสวยๆตอนเข้าโค้งก็ต้องไปปรับเปลี่ยนกันแล้วครับ ทุกคนต่างก็หาทางใหม่กัน บางคนก็นั่งรถเล่นนะฮะขึ้นรถไฟนั่งไป ดอนเมืองนั่งไปรังสิตนะแล้วก็ถ่ายวิวข้างทางถ่ายวิวขณะรถวิ่งสวนกัน ทุกอย่าง ต่างคนก็ปรับตัวนะครับรถไฟก็ปรับตัว ตอนนี้ยังจอดอยู่ 4415 เจ้าหน้าที่ส่งตั๋วใกล้พร้อม
โปรดทราบเหลือเวลาเล็กน้อยทางสถานีจะทำการปล่อยขบวนรถธรรมดากรุงเทพไปทางสถานีพิษณุโลกขบวนที่
อีก3 นาที
201 ที่จอดเทียบรางที่
บอกเหลือเวลาเล็กน้อยนะครับ
3 ออกจากสถานีครับ
ในส่วนตรงนี้นะครับเป็นทางข้ามผู้โดยสารเดินทางมาจากฝั่ง สถานีกลางกรุงเทพอภิวัฒน์นะฮะ ก็จะต้องเดินข้ามกันอย่างนี้แหละ จริงน่าจะมีทางข้ามสวยๆดีๆหน่อยน่าจะ ดูดีนะฮะ ไม่เป็นไร อนาคตเขาคงจะปรับปรุงกันได้นะครับ เอา มายืนบังอีก เราต้องรอขบวน261ด้วยนะฮะ
ทำการปล่อยขบวนรถธรรมดากรุงเทพไปทางพิษณุโลกขบวนที่
เสียงประกาศมาแล้วครับ
201 ที่จอดเทียบรางที่ 3 ออกจากสถานีครับ ขบวนรถนี้ออกจากบางซื่ออยู่รับส่งท่านผู้โดยสารที่สถานีดอนเมืองรังสิตเป็น
เรามาฟังเสียงหวีด
ครับ
อัลสตอม 4415 กัน ออกเดินทางสำหรับขบวน 201 ถ่ายตอนขบวนรถออกไม่ได้ครับ นี่มีตู้รถนอนชั้น2ติดไปด้วย ถ้าอยู่บนสถานีกลางกรุงเทพอภิวัตรเราถ่ายแบบนี้ไม่ได้ตอนรถออก เพราะเราไม่ได้ขึ้นไปด้วย
โปรดทราบอีกสักครู่ในชานชาลาที่2จะมีขบวนรถธรรมดากรุงเทพไปทางสถานีหัวหินขบวนที่261ก็จอดเทียบนะครับ ท่านผู้โดยสารมีความประสงค์ที่จะเดินทางรถเก้าอี้รอขึ้นขบวนรถในชานชาลาที่ 2 ครับ
แล้วรถเปล่าที่วิ่งกลับจากหัวลำโพงที่นี่ก็ไม่มีแล้วนะ เราไม่เห็นแล้ว คือมาน้อยมากๆ เดี๋ยวเรารอขบวน261กันต่อ ส่วนอันนี้ก็ไปแล้วนู่นนะ ออกจากตรงนี้เราก็ขึ้นวิ่งทางต่างระดับนะครับ ช่วงวัดเสมียน ขึ้นวิ่งข้างบนเลย ชิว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 
ปลายทางสถานีหัวหินผู้โดยสารมีตั๋วโดยสารกับรถขบวนนี้นำสิ่งของและสัมภาระของท่านขึ้นจัดหาที่นั่งให้เป็นที่เรียบร้อยครับ
ขบวน 261 เข้าจอดแล้วนะครับ เป็นรถดีเซลราง เป็นขบวนนี้ขบวนเดียวทางใต้ที่จะวิ่งข้างล่าง ไม่ได้ขึ้นข้างบนกับเขานะ วิ่งไปบางซ่อนแล้วก็ข้ามสะพานพระราม6แล้วก็วิ่งยาวๆไปเลย ขบวน261จอดไม่นาน
โปรดทราบขณะรถธรรมดากรุงเทพไปทางหัวหินขบวนที่261ออกจากบางซื่ออยู่รับส่งท่านผู้โดยสารที่สถานีบางซ่อนบางบำรุเป็นสถานีต่อไปครับ
กรุงเทพหัวหินครับ ผ่านไปแล้ว อันนี้ของแท้ที่ไม่ได้วิ่งข้างบนนะครับ วิ่งข้างล่าง เดินทางปลอดภัยทุกท่านนะครับ ทั้ง กรุงเทพพิษณุโลก และก็กรุงเทพหัวหิน ทั้งสองเส้นทางนี้ก็จะแยกย้ายกัน ไปคนละทิศคนละทาง Take Photo ถ่ายไปเรื่อย สวัสดีครับ